สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive com slash bigglive นะครับสำหรับคนที่เห็นใน status ของผมนะครับ แล้วก็รวมไปถึงใน status ของ bigglive Box นะครับ คงจะทราบกันดีนะครับว่า ผมได้เจ้าตัวนี้มาทดลองนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับสำหรับ ROG Ally นะครับ หลายคนจะอ่านว่า Ally นะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ชื่อมันมาจากความหมายว่าพันธมิตร คือมันสามารถที่จะลง Xbox ลง Steam และลงอื่นๆอีกมากมาย Overwatch เล่นได้หมดทุกอย่างนะครับ มันมีดีอย่างไร อันนี้เราจะมาบอกคุณ แต่เราบอกคุณในแบบ Unboxing แล้วก็พาดูรูปร่างหน้าตาก่อน แต่ฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็การเจาะลึกเรื่องของรายละเอียดสเปคนั้นก็จะมีบอกในคลิปนี้ ยกเว้นการเล่นเกมที่จะไม่มีใน hands-on ครั้งนี้นะครับ มาพบกันเลยกับการเปิดกล่องครั้งแรกกับ ROG Ally โดยคุณ bigglive นะครับ พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับเอาละครับ ตอนนี้จะมาแกะกล่องกับ ROG Ally นะครับ ไม่ใช่ Ally นะ แล้วก็ไม่ใช่อ่านไลน์หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็จะเป็นใช้คำว่าเหมือนแบบเป็นเกม Console on the go นะครับ ตอนนี้เราเปิดกล่องมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่คุณจะพบก็คือเรื่องของคู่มือนะครับ ในการใช้งานว่าสามารถที่จะเสียบเป็นฮับนะครับ เป็นเรื่องของการเสียบไฟอะไรประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือตัวเครื่องของมันนะครับ ก็แน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอาแผ่นนี้ออกก่อนนะครับ ตัวเครื่องเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในส่วนต่อไปนะครับ ต่อมาข้างในนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นอะไรนะครับ คู่มือการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะในเล่มแบบนี้ครับอ่ะต่อมานะครับ จะเป็นตัวปลั๊กนะครับ อันนี้คือเป็นข้อสำหรับเสียบนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ของมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับกำลังของมันอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นั่นเอง ถ้าคุณไม่ได้เสียบตัวนี้ถามว่าคุณเสียบ พี ดี ปกติชาร์จได้ไหมชาร์จได้ครับ เพราะว่ามันเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นั่นเอง ก็เรียกว่าอุปกรณ์มาแบบครบครันเลยนะครับสำหรับตัว ROG Ally ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับน้องเขากันดีกว่าครับ แต่อีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่เราลืมแนะนำไปนะครับ มันจะอยู่ด้านบนของกล่องนะครับ มันจะอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ มันคือที่วางมันนะครับ วางยังไงนะครับ เราก็เนี่ยเอามันอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางเป็นแท่นได้เลยนะฮะ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเป็นใน Full Review เราจะแสดงในส่วนของที่เป็นการเสียบ Hub ยู เอส บี นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างหน้าตากันแบบ sample sample แล้วก็ฟังก์ชันบางอย่างที่น่าสนใจของตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร สำหรับในรอบนี้นะครับจะเป็นการพาทัวร์ตัวเครื่องก่อนนะครับ โดยรีวิวจริงๆนั้นจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าหน้าตาของน้อง ROG Ally นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ คือตัวเครื่องนั้นก็จะออกแบบให้มันโค้งแบบนี้แหละ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีมอเตอร์สั่นนะครับอยู่ แล้วก็ตัวเครื่องนั้นก็มี gesture เป็น gyro นะครับ มาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะส่วนในการควบคุมนะครับ แบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มนะครับสั่งงานของมันนะครับ แล้วก็จะเป็น controller อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดอย่างนี้นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นการเข้า Armoury Crate นะครับ แล้วก็เป็นอ่าเมนูนะครับของ Xbox แล้วก็มีปุ่มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ของจอยตัวนี้ วงแหวนนี้จะปรากฏไฟนะครับ เมื่อเปิดเครื่อง ส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็ว ก็จะมีนี่ครับช่องเสียบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง Micro เอส ดี เอ็กซ์ จี อันนี้สามารถเสียบ Type C ได้นะครับ แล้วก็มีตัวปรับระดับเสียงไฟบอกสถานะเครื่องและปุ่ม power แล้วก็แน่นอนครับมันก็จะมีเรื่องของตัวที่เป็นระบายอากาศได้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น controller นะครับทั้งซ้ายและขวา ด้านล่างนะครับก็จะมีพัดลมนะครับ อันนี้พัดลมรับเข้า แล้วก็ปล่อยออกทางด้านบน ฉะนั้นเวลาที่ใช้งานจริงเนี่ยอาจจะต้องระวังนะครับ ถ้ามืออยู่ด้านบนเนี่ยอาจจะร้อนได้นะครับ มาพร้อมกับปุ่ม macro ซึ่งเปรียบเทียบกับเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ ทั้งสองปุ่มเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ใช่ไฟนะครับ เป็นแค่เส้น strip เฉยๆ ให้มันดูมีสีสันและมีอะไรนั่นเองครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูเครื่องเบื้องต้นกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรสำหรับตัว ROG Ally นะครับ ตัวนี้ขอบอกนะครับว่าคลิปนี้ พรีวิวแกะกล่องนะครับ ก็ให้ดูเมื่อกี้แกะกล่องแบบเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะไม่เล่นเกมให้คุณดูนะครับ แต่ว่าเราจะเล่าคร่าวๆของสเปคตัวเครื่องนะครับ เบื้องต้นนะครับ จะมาพร้อมกับขุมพลังก็คือ เอ เอ็ม ดี Ryzen แซด วัน Extreme นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับส่วนของ แรมนะครับ สิบหก กิกนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก Wi-Fi เอ ซี Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือหน้าจอจะมีขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ multitouch สูงสุด สิบ จุดนะครับ แล้วก็มีค่า refresh rate ที่ค่อนข้างน่าประทับใจ response อยู่ที่ เจ็ด วินาทีนั่นเองครับ เนี่ยสังเกตว่าเวลาเปิดเครื่องเนี่ยไฟนะครับจะอยู่ตรงวงแหวนของจอยสติ๊กทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนในปุ่มนี้มันก็จะเป็นตัวของควบคุม แล้วก็ที่สำคัญครับลำโพงจะอยู่ด้านหน้า มันก็จะมีความไพเราะอยู่เพราะว่ารองรับเรื่องของ High Res Audio ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะโอเคคร่าวๆโดยประมาณนี้ แต่ว่าการจับสัมผัสของเครื่องนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักของมันช่วง หกร้อยแปด กรัม ไม่ได้หนักอะไรมากมายนักนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมหรือการทดสอบ benchmark อะไรต่างๆ เราขออุบไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะมาพบกันอีกในตอนที่รีวิวตัวเต็มพร้อมกับราคาของตัวเครื่องในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ หรืออาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบ เพราะว่า สิบเก้า นั้นผมอาจจะลง status เรื่องราคาไว้เฉยๆในที่เป็นของ community ของ YouTube หรือว่าใน facebook dot com slash bigglive ครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างดีนะใน facebook dot com slash bigglive บอก แต่ก่อนไปหลายคนบอกว่า เฮ้ยพี่มันรองรับกำลังไฟเท่าไหร่อะอยากรู้อ่ะผมเสียบให้ ตัวนี้มีบอกโวลต์มิเตอร์แล้วผมเสียบกำลังสูงสุดอยู่ที่ตัวอ่าอะแดปเตอร์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ นี่ผมไม่ได้เข้าเกมเลยนะเนี่ยมันรองรับได้ถึง หกสิบห้า วัตต์เลยทีเดียว โอเค ไปแล้วครับสำหรับในการพรีวิวครั้งนี้นะครับพรีวิว unboxing ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ